รัวนะคะ
애터미 가족분들의 이야기를 영상으로 함께 만나보시겠습니다.
ที่เป็นสมาชิกที่สนับสนุนนะคะ ธุรกิจ จากครอบครัวนะคะ จนกลายเป็นครอบครัวโทมี่ที่มีความสุขค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะ
아, 처음 에는 보나 마나 얘네들
ตอนแรกนะคะที่บอกว่าทำธุรกิจอะโทมี่เขารู้สึกกันยังไงคะ
아니라 까 는 처음에는 얘기를 안 했는데 어떻게 알게 되냐면요. 제가 막 인생 시나리오 써가 냉장고 붙이고 여기저기 붙이니까 우리 아들이 한 번 있다가 엄마
จริงๆเนี่ยตอนแรกฉันไม่ได้บอกครอบครัวเลยว่าฉันทำธุรกิจนะคะแต่ว่า
이 런 얘기를 밖에 나가서 하면 왜? 그랬더니 우 리들 앞에서 해 도 괜 찮은데 밖에 나가 서 하면 엄마를 이렇 게
ฉันเนี่ยไปเขียน life scenario แล้วก็แปะตามบ้านนะคะสามีฉันเห็นก็เลยถามนะคะว่า
돌았다 그 러니 까 되지 않았으 면 좋겠다 이러더라고.
เป็นอะไร
냉 장고 이런데
นะคะ
종이가 막 붙어 있는데 일억을 벌 거야 막 이런 게 막 써 있고 그런 거 보면서 뭐지? 정신 나갔 나?
ค่ะเอ่อผมเนี่ยเป็นลูกชายนะคะผมก็ไปเห็นว่าแม่เนี่ยติดว่าจะหารายได้ได้หนึ่งร้อยล้านวอนฉันก็
사위 하고 딸하고 아들 딱 풀어놓고 내 가 앞 에서 내가 지금 애터 미라는 이 게 엄청 난 걸 나는
ผมก็ว่าเอ้ยแม่เป็นอะไรไปแล้วนะคะ
알았 다. 얘네가 잘 했다. 그 래서
น่าจะสติไม่ดีแล้วผมก็
그런데 내가 그래 서 내가 이 거 제대로 해 봐야 될 거 니까는
นะคะไม่ค่อย
우리 며느리
เห็นด้วยสักเท่าไหร่
이 동생을 좀 데리고 있으라. 그 신혼집이에요.
이게 무슨
ก็แม่นะคะ ก็บอกกับฉันว่าเนี่ยเดี๋ยวแม่เนี่ยจะหาได้หนึ่งร้อยล้านวอน แล้วก็อย่ามาขัดขวางแม่นะ
노이로이 라고
เดี๋ยวแม่จะทำเต็มที่เลยอยาก
그 집에 있기가 싫더라고요. 여 기 있으면 나까 지
จะให้อะไรก็ให้นะคะ
미쳐버릴 것 같다. 일단 같이 사는 게 너무 힘들었고요.
애터미도 여 느
ตอนนั้นเนี่ยอยู่กับแม่แล้วรู้สึกเหนื่อยมากเลยค่ะ
한국 계 다 단계하고 똑같을 거 라고 생각을 했고 평범한 사람이 성공할 수 있는 그런 시스템이란 없다라고 생각을 했었어 요.
จริงๆเนี่ยฉันก็คิดว่ามันก็เป็นแค่ธุรกิจเครือข่ายในเกาหลีปกติทั่วไป
한국
แล้วก็คิดว่ายังไงก็ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้เลยค่ะ
그러니까 말도 안 되는 일이라고 생각을 하다 보니까 저걸 뜯어 말렸으면 좋겠는데 말려봤자 안 말려질 것 같고 저희 엄마는 완전 애터미에 미쳐서 사람을 만나러 다녀야 되 는데 자 식들한테 신경
แต่ตอนนั้นเนี่ยฉันก็รู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ ฉันก็เลยห้ามค่ะ แต่พอห้ามแล้วมันไม่ได้จริงๆฉันก็เลย
근데 애터미를 안 하 는 입장이 됐을 때는 약간 좀 애터미 뺏 긴 느낌이었어요.
ไม่ห้ามแล้ว นะคะ
엄마를.
และฉันก็ได้ความรู้สึกว่าเหมือนอาโทมี่เนี่ยแย่งแม่ไปจากฉันค่ะ
저 는 엄청나게 반대를 할 수밖에 없었어요. 원래부터 엄마가 하는 말에 이제 순종하는 착한 아이들이었거든요. 그렇기 때문에 고모의 이 강한 성격을 그나마 말이라도 이렇게 할 수 있는 사람은 저밖에 없었기 때문에 제 가 총대를
แต่ตอนนั้นเนี่ยลูกๆของเขาเนี่ยก็ห้ามแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มองว่าลูกๆเนี่ยเขาอาจจะไม่กล้าพูด ฉันก็เลยเป็นคนที่จะต้องไปห้ามเขาเองค่ะ
엄 청 나게 서먹서먹하게 살았어요. 한 삼 년은. 가족이 아니었어요. 진짜.
ค่ะตอนสามปีแรกนะคะโอ้โหอยู่ด้วยกันแบบทะเลาะ
만 나 기 싫 은 관계 있 잖아요. 그래 서 저는 마음을 딱 굳 히고
กันมากๆเลย
좋 다. 성공하는 모 습을 보 여줘야 되 겠다.
รู้สึกไม่เป็นครอบครัวเลยค่ะตอนนั้น
이 생각을 하 면서 혼자서 샤워기 틀어놓고 엄청 많이 울었고 우리 조 카나
ตอนนั้นเนี่ยฉันรู้สึกในใจว่าฉันจะต้องแสดงให้เขาเห็นให้ได้ว่าฉันจะทำให้สำเร็จนะคะ ฉันก็เข้าไปในห้องน้ำแล้วก็เปิดฝักบัวแล้วก็ร้องไห้ค่ะ
처음에는요, 공식 시스템하고 내 확신 이것만 있으면 난 되겠다. 그래서 저는 마음을 딱 굳 히고 그래도 꼭
แต่ฉันก็รู้สึกว่า มีแค่ระบบแล้วก็ความเชื่อมั่นเนี่ยก็น่าจะทำได้แล้วค่ะ
저는 몰라서 그렇다는 생각을 많이 했어요. 그런데도 상처를 받아요.
네트워크에 대한 이미지를 깰 수 있, 있는 거는 세미나를 들어봐야 되는데 세미나를 듣는 것 자체를 사실 안 하잖아요. 근데 이제 어 떤 사업
จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจเครือข่ายได้เนี่ยเราจะต้องเข้างานสัมมนาใช่ไหมคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยฟังกันค่ะ
엄마 가 삼 년 만에 그 성공을 하셨 을까? 처음 수 익 확인 했을 때 사실 이게 일회성일 거라고 생 각도 했 었어요. 근데 이제 삼 년 동안의 수익을 봤어요. 그랬더니 곱하기 이씩 되는 백만 원, 이백만 원, 사백만 원, 팔백만 원 이렇 게 되는 걸 본 거예요.
ค่ะฉัน ผมเนี่ยก็คิดว่าเออรายได้ของแม่เนี่ยก็คงแบบเออเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปนะคะแต่หลังจากที่เช็คบัญชีเขาแล้วเนี่ยก็พบว่าเออรายได้เขาเนี่ย
수 익을 딱 확인 하고 나 서 그 동안에 제가 봐왔던 게 의미 가 있는 거구나라는 생각 이 좀 들기 시작하면서
สม่ำเสมอแล้วก็ ดีขึ้นด้วยค่ะ
궁금해졌던 것 같아요.
사실 저 는 제가 아이를 낳 기 전 에는 당연히 일억을 벌어 애터미 나가자 그 얘기를 하다가 아이의 미래를 생각하면서 더 나은 미래를 위해서 비즈니스를 알아봐야 되겠다 생각하고 여러 가지를 알아보다가 근데 그때 엄마가 육칠백?
พอเห็นแม่เนี่ยสำเร็จนะคะผมก็เริ่มสงสัยในธุรกิจอะโทมี่ค่ะ
월 육칠백 정도 벌 고 있었는 데
แต่ตอนนั้นเนี่ยฉันก็มีลูกแล้วใช่ไหมคะฉันก็เลยพยายามหาธุรกิจที่จะ
뭐지라고
ทำให้ชีวิตฉันเหมือนประสบความสำเร็จขึ้นนะคะ
뭘 했 는데 이 인 생이 불만스러우면
แล้วตอนนั้นเนี่ย
애터 미에 답이 있어.
พอไปดูคุณแม่นะคะคุณแม่ก็หารายได้ได้สูงมาก
그러니까 알아나가 처 음으로 들어온 거죠. 제 귀에.
ฉันก็เลยรู้สึกว่าเออมันจะต้องเป็น
나도 엄마 처럼 될 수 있을 것 같 다라 는 확신 을 얻었 고 엄마의 삼 년간의 행동이 저한테 도움이 됐었던 건 저렇게 해야지 빨리 성공한다.
โอกาสที่ฉันจะต้องคว้าธุรกิจนี้ไว้แล้วค่ะ
삼 년간 이해하 지 못하 는 서운 함 과
ค่ะหลังจากที่ฉันเนี่ยดูการทำงานของแม่สามปีเนี่ยมันก็เหมือนได้เรียนรู้ว่าอ๋อจะต้องทำแบบนั้น
갈 등과 이런 부분이 애터미 하면서 백 퍼센트 전 부 다 이해를 하게 됐고 엄마가 왜 그런 행동을 해야만 했는지 이거는 애터미를 내가 해보지 않으면 알 수 없는 것 같아요.
ถึงจะสำเร็จแบบแม่ได้ค่ะ
그리고 삼 년 만 에 저희 엄 마가 어쨌든 성 공을 하 셨으 니까
ค่ะตอนที่เราไม่รู้จักอะโทมี่เนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าใจได้เลยว่าทำไมแม่ทำอย่างนั้นนะคะแต่ว่าพอเราจะทำธุรกิจเนี่ยเราเริ่มเก็ตแล้วค่ะว่าอ๋อจะต้องทำแบบนั้นถึงจะสามารถสำเร็จได้ค่ะ
아 저렇게 해야지 성공하는 구나. 많은 사업자 분들이 그 냥 가 족의 반대는 당연하다라고 생각을 했으면 좋겠어요. 사실 제가 애터미 사업을 시작했을 때 시댁 가족 들은 못마땅한 상황 이었거든 요.
ค่ะก็อยากจะบอกกับทุกคนนะคะว่าการต่อต้านจากครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากเลยเวลาทำธุรกิจนะคะ
그러면 시 댁에 갈 때마다 어 떤 그 런 불 편한 시선이나 말들이 있잖아요. 저는 그냥 신경을 안 썼던 것 같아요. 왜냐 면 난 성공할 거니까.
แต่ตอนนั้นเนี่ยตอนที่ฉันทำนะญาติฉันก็พูดแล้วก็มองฉันไม่ดีนะคะแต่ฉันไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ค่ะ
제가 이제 반대를 했었지 만 지금 제 가 누리고 있는 걸 생각하면은 사실 뭐 좀 후회가 되기도 해요. 어, 혹시 가족의 반 대가
ค่ะเหมือน ผมเนี่ยเหมือนชีวิตก็ดีขึ้นเพราะแม่ใช่ไหมคะผมก็รู้สึกว่าเสียใจนะคะว่าตอนนั้นทำไมเราไปทำอย่างนั้นกับแม่ค่ะทำไมพูดไม่ดีกับแม่ในตอนนั้น
심 하신 사업자 분이 계신 다면은 그러니까 지금 당 장 은 라이프는 아니지 만 나중에 나한테 고마워할 그 일을 생 각하면은 그럼에도 불구하고 해야겠다는 생각이 드실 것 같아요. 저도 제가 반대를 하다가 지금은 굉장히 감사하는 마음을 많이 갖고 있기 때 문에
แต่เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยผมอาจจะต่อต้านแม่แต่ตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกขอบคุณมากๆเลย
여러분 들의 가족 들 언 젠가 여 러분들 성공했 을 그날 에
ขอบคุณแม่มากๆเลยที่มาทำธุรกิจอะโทมี่นะคะแล้วก็ทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นค่ะ
반드시 감사할 거라고 생각을 합 니다.